วันนี้เราเจอกันนะครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ไปด้วยกันครับวันจันทร์ที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับตามข่าวของเราสองคนครับคุณแจ็คศรีสุพางค์และผมออฟชัยนนท์ครับ
ค่ะและพวกเราคนไทยโดยเฉพาะสำนักข่าววันนิวส์ของเรายังอยู่เคียงข้างคุณผู้ชมยังสู้ไปด้วยกันนะคะกับสถานการณ์น้ำท่วมทางวิกฤตที่เกิดขึ้นจากทางภาคเหนือและตอนนี้ขยับมาน่าเป็นห่วงมากๆคือพื้นที่อีสานโดยเฉพาะทางตอนบนนะคะ
คือบางพื้นที่เนี่ยท่วมไปแล้วนะฮะตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาบางพื้นที่เขาบอกน้ำเนี่ยเริ่มลดระดับลงแล้วแต่บางพื้นที่กำลังจะท่วม
ค่ะ ใช่ค่ะอย่างที่จังหวัดหนองคายเองนะคะคุณผู้ชมเจอน้ำท่วมไปตอนนี้หกอำเภอด้วยกันนะคะซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดเองบอกว่าน้ำมันเริ่มลดลงมาแล้วเนี่ยแนวโน้มสถานการณ์น่าจะคลี่คลายลงได้แต่ที่น่าเป็นห่วงยังมีสองอำเภอที่ท่วมหนักที่สุดก็คืออำเภอศรีเชียงใหม่และอำเภอเมืองหนองคายนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราไปตรวจสอบสถานการณ์ที่นี่กันก่อนให้ดูช่วงเช้าวันนี้ค่ะคุณผู้ชมสถานการณ์น้ำโขงล้นตลิ่งที่จังหวัดหนองคายขยายวงกว้างท่วมหกอำเภอริมโขงก็คืออำเภอสังคมศรีเชียงใหม่ท่าบ่ออำเภอเมืองหนองคายโพนพิสัยและรัตนวาปีนะคะระดับน้ำโขงวัดที่สวนอุทกวิทยาหนองคายอยู่ที่
ครับ อืม
สิบสามเมตรห้าสิบแปดเซนติเมตรลดลงจากเมื่อวาน ยี่สิบสี่เซนติเมตรค่ะนายสมภพสมิตะสิริผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกสำรวจพื้นที่บริเวณพระธาตุล่าหนองชุมชนวัดธาตุเขตเทศบาลเมืองหนองคายซึ่งเป็นจุดที่ต่ำที่สุดริมแม่น้ำโขงนะคะจุดนี้ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดมาพบว่าน้ำเริ่มลดลงการระบายน้ำดีขึ้นนะคะแต่ก็จะเห็นเนี่ยค่ะน้ำโขงเนี่ยไหลออกตามท่อระบายน้ำกระจายไปยังชุมชนต่างๆซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยชุมชนบางแห่งน้ำไม่ท่วมนะคะเจอน้ำมาตามท่อเนี่ยถูกท่วมไปแล้วท่านผู้ว่าบอกว่าสถานการณ์น้ำท่วมในหลายแห่งของจังหวัดหนองคายโดยเฉพาะเขตเทศบาลเมืองหนองคายมีแนวโน้มดีขึ้นนะคะการเสริมกำลังกระสอบทราย
ครับ
คาดว่าไม่น่าจะเกิน
ที่เป็นคันกั้นน้ำ ที่พังลงมาก่อนหน้านี้
สิบวัน
ซ่อมแซมแล้วนะคะซึ่งตอนนี้ปริมาณฝนน้อยลงภาพรวมเนี่ย
สองอาทิตย์น่าจะอยู่ในช่วงที่เราจะเร่ง
น้ำจะเริ่มลดลงแต่ก็กำชับให้หน่วยงานต่างๆเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง
ที่จะฟื้นฟูได้แล้วก็จะทำวิถีเดิม เพื่อที่จะ คืน
ซึ่งพื้นที่ที่น่าเป็นห่วง
รอยยิ้มนะครับให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดหนองคายวันนี้ที่
คืออำเภอศรีเชียงใหม่ ส่วนที่อำเภอโพนพิสัยและรัตนวาปีเนี่ยนะคะ
ได้ไปเห็นในทุกๆพื้นที่นะที่ผมไปตรวจเยี่ยมเนี่ยประชาชนก็ยังยิ้มได้ยิ้มออก
ยังมีพื้นที่ประสบอุทกภัยเพิ่มเติม แต่คาดว่าถ้าน้ำลดลงต่อเนื่องนะคะ
ว่า เราเนี่ยประสบปัญหาแต่ว่าไม่ได้ลงต่อเรา
ไม่น่าจะเกินสิบถึงสิบสี่ วันก็จะเร่งฟื้นฟูได้ค่ะ
แต่ประเทศ ขอขอบคุณ จากดูสังเกตจากวันนี้นะครับก็น้ำเริ่มลดลงเรื่อยๆนะครับผมคิดว่าถ้าปริมาณน้ำลดลงในลักษณะที่ต่อเนื่องอย่างเช่นนี้เนี่ยเราก็คาดว่าไม่น่าจะเกิน สิบวันถึง สองอาทิตย์น่าจะอยู่ในช่วงที่เราจะเร่งที่จะฟื้นฟูได้ แล้วก็จะทำ Big Cleaning Day นะครับ เพื่อที่จะ คืนรอยยิ้มนะครับให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดหนองคาย ตอนนี้
ส่วนอีกหนึ่งพื้นที่นะครับซึ่งเป็นย่านเศรษฐกิจอย่างถนนประจักษ์ศิลปาคมยังคงจมบาดาลนะครับจุดที่น้ำลึกที่สุดเนี่ยลึกถึงหนึ่งเมตรสามสิบเซนถึงสองเมตรเลยนะครับลูกหลานเนี่ยต้องรีบย้ายผู้สูงอายุออกจากพื้นที่ส่วนผู้ที่ต้องเฝ้าบ้านก็เข้าออกด้วยการพายเรือเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
น้ำเนี่ยเริ่มไหลเข้าพื้นที่ถนนประจักษ์ศิลปาคมตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาแม้ว่าระดับน้ำโขงจะเริ่มลดลงแต่ว่าผ่านมาสี่วันถนนเศรษฐกิจจุดนี้ยังเต็มไปด้วยน้ำนะครับแล้วน้ำที่นี่ก็ลดลงช้ากว่าถนนเส้นอื่นล่าสุดเนี่ยคุณเออนุศักดิ์ภูมิเทศนะครับนักข่าวสำนักข่าววันนิวส์ของเราลงพื้นที่ไปที่จุดนี้ก็เข้าไปที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งถูกน้ำท่วมขังเกือบถึงหน้าอกนะฮะ
ค่ะ
แล้วด้านในเนี่ยมีนางสาวนิวอายุห้าสิบสามอาศัยอยู่ซึ่งแต่ละวันเนี่ยดูสิฮะคุณเอเข้าไปเนี่ยน้ำมันมาขนาดนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
คุณนิวเนี่ยต้องรอคอยข้าวจากกู้ภัยจากคนที่จะเอามามอบให้เพราะว่าเข้าออกไม่ได้
ค่ะทีเนี้ยคุณนิวบอกว่าจริงๆตัวเองเปิดร้านขายส้มตำอยู่ริมถนนนะคะตั้งแต่น้ำท่วมก็ไม่ได้ขายของอีกเลยอะค่ะถนนมันก็ท่วมตัวเองก็เข้าออกไม่ได้รายได้มันก็หดหายไปหมดนะคะตอนนี้กังวล ไม่รู้ว่าน้ำเนี่ยมันจะขึ้นอีกไหมอยากให้น้ำลดลงเร็วๆนะคะแล้วก็อีกเรื่องที่ลำบากเลยคือการเข้าออกบ้านทำไม่ได้เลยอะค่ะ
แม่ขายของด้วย แล้วก็วันศุกร์มันของมันไม่ค่อยได้ขายเขาก็เตือนภัยว่าให้เก็บของ
อืม ครับ
เราก็เก็บของเข้าบ้าน
อย่างนี้รายได้ก็หมด
หมดค่ะ
อืม
ก็พักอยู่บ้าน
ลำบากเนาะน้ำท่วมลำบาก
ลำบากเข้าออกลำบาก แล้วก็เราจะทำอะไรมันก็ลำบาก
อืม
แต่ว่าเราก็เข้าใจ
อืม
การเป็นอยู่เราก็ต้องอยู่ให้ได้
ครับ
กังวลแม่กังวล
กังวลว่า
น้ำมันจะลดวันไหน
หรือมันจะเพิ่ม
ใช่
ตอนนี้ก็หวังอยากให้น้ำลดเร็วๆเนาะ
จ้ะจะได้ทำมาหากินสักทีค่ะ
เนาะเออเข้าใจเลยนะหัวอกไม่ใช่แค่พี่เออีก
ไม่
ครับ
หลายๆคนที่คุณเอเราไปเยี่ยมเนี่ยนะคะคุณเอก็ให้กำลังใจคุณนิวไปทีมข่าวของเรายังมอบถุงยังชีพวันสร้างสุขให้กับคุณนิวด้วยเนี่ยคุณเอก็จับไม้จับมือนะให้กำลังใจ
ครับ
แล้วก็ตัวผู้ประสบภัยก็บอกดีใจนะคะขอบคุณที่มีหน่วยงานมามอบถุงยังชีพให้แบบนี้ขอบคุณทางช่องวันเพราะอย่างน้อยก็ไม่ต้องไปพึ่งคนข้างนอกมากนัก
ครับ
เนี่ยค่ะก็อยากจะช่วยตัวเองให้ได้มากที่สุดแล้วก็ช่องวันสาเสร็จของเราก็นำถุงยังชีพวันสร้างสุขนะคะ
อืม
ไปส่งมอบให้ถึงบ้านถึงตีนบันไดบ้านผู้ประสบภัยที่อยู่ในพื้นที่ตอนนี้ค่ะ
ครับ นะฮะคือทีมข่าวของเราเนี่ยตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เชียงรายบางส่วนบางส่วนเนี่ยตอนนี้ก็คือไปที่หนองคายแล้วนะฮะเพราะว่าจากเหนือเนี่ยมาอีสานเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยที่อีสานก็หนักนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News